กระบะขนเงินครับ อยากได้เงินล้านวิ่งเป็นล้าน อยากได้เงิน สิบ ล้านวิ่งกันไป สิบ ล้านครับ วันนี้เอา All New ISUZU D-MAX ปี สองพันสิบหก เครื่อง หนึ่งจุดเก้า เอามาจัดแบบบุฟเฟ่ครับ คันนี้รถเดิมๆครับผมเลขไมล์แสนเจ็ดราคา สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้จัดแบบบุฟเฟ่ให้ อยากได้ตู้บอก อยากได้คอกบอก อยากได้กระทะผ่าบอก อยากได้แหนบบอก อยากได้ เอ็กซี ดี จัดให้ อยากได้ยางบรรทุกก็จัดให้ครับ กับคันนี้ หนึ่งจุดเก้า หน้าหยักสีน้ำเงินครับ สีเดิมโรงงานครับลงเล่มสีน้ำเงินครับ คันนี้พร้อมมีใบวิศวกรเสริมแหนบให้ มีใบวิศวกรใส่ตู้ให้ครับ รองรับน้ำหนักให้ หนึ่งจุดเก้า ครับคันนี้ตัว Spark ครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ค่างวดครับ โคตรถูกครับคันนี้ ค่างวดอยู่ที่ หกพัน เท่านั้นครับ ตัวนี้ของเดิมครับจะเป็นกระจกมือหมุนครับ แต่ตัวนี้ปุ้ยติดระบบไฟฟ้าไปให้ครับผมเนี่ยแยกซ้ายขวาไฟฟ้าสองฝั่งไปพวงมาลัย power ถุงลมตัว หก เกียร์ครับ คันนี้ไมล์แสนเจ็ดเบาะหนังคู่หน้าครับผม แยกซ้ายขวาครับผมเนี่ยภายในรถเลี่ยมนะครับผมแล้วรถหอมมากครับผมตอนท้ายครับแม็กไลเนอร์จัดให้ใหม่เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยครับผมคันนี้ยางล้อแม็กใส่ให้ใหม่ครับแม็ก Bridgestone ครับช่วงล่างเดิมๆยังไม่ได้ทำการเสริมแหนบอยากได้อะไรบอกครับ จัดให้แบบบุฟเฟ่จิ้มได้เลยครับคันนี้เครื่องยนต์ดีเซลครับผมนี่วันรับรถน้ำมันเต็มถังครับสำหรับ เอฟ ซี จ้าโอเค บอกมา เอฟ ซี พี่ปุ้ยครับน้ำมันเต็มถังครับไม่ต้องกลัวครับหน้าเครื่องยนต์ครับเดิมๆ หนึ่งจุดเก้า Blue Power ครับผมน็อตซ้ายน็อตขวาคันหน้าเดิมครับผมแผ่นเพจสภาพเรียบเนียนจากคันนี้ครับผมอ่ะพลังพานุภาพลิปโลครับ หนึ่งจุดเก้า ครับพร้อมบรรทุก สาม ตันจัดให้ครับ ใครอยากได้สเปคไหนบุฟเฟ่ให้ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน ใครสนใจโทรหาปุ้ยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ เก้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ หรือคอมเมนต์ทักเพจกันมาครับ